ถมศึกษานะคะ เรียนเชิญน้องๆนั่งบนเวทีได้เลยค่ะ ผู้ฝึกซ้อมนะคะคือนางสาวสุจิตราจินดา แล้วก็ผู้อำนวยการฝึกซ้อมนะคะท่านดรนิรันดร์เนตรสาธิตผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเมธีนุกูลค่ะ ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะเป็นเด็กนักเรียน ทั้งสิ้น สิบ ท่านด้วยกันนะคะ สิบ สิบ คนด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยนะคะเด็กหญิงสัสิการ อุทกสิรินะคะ เด็กหญิงพัชราภา ขุดโพนะคะ เด็กหญิงอนัทธริสาอุ่นเรือง เด็กหญิงอริยรดาลอยสนั่น เด็กหญิงวินุตานันโคกสูง เด็กหญิงเกวลินยศสูงเนิน เด็กหญิงสุนารัตน์จานนอก เด็กหญิงนันทลินี หลักตานะคะ เด็กหญิงสุพิชยาเหลือบกลาง และเด็กหญิงขวัญจิราศรีหมื่นวัย ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดผู้สาวสิ้นมันหมี่ดังๆเลยค่ะ
นุ่งสิ้นใส่เสื้อบักกะแลงยางแล่งแบงแล่งแบงลงทง เกิบแตะเหยียบขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังต่อแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวไทบ้านเรียบร้อยงอกแง นุ่งสิ้นลงนางกีโป นุ่งสิ้นลงนางกีโปเป็นจังหวะมันโบย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นน้องผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยิ่งมักเบิ่ง บ่มีสายยามาแล้วโอ้ยน้องละสิเฮ็ดจังได นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่หน้าเฮือนบ่เห็นหน้าอายมองใด ตั้งหูพาหัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นงามดี นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลง แต่งแสงด้วยความจริงใจ ให้รอให้ลาสมัยเป็นของไทยกำลังมาแรง ผู้สาวกินดีเบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นลงนางกีโป เป็นจังหวะมันโบย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นน้องผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยิ่งมักเบิ่ง บ่มีสายยามาแล้วโอ้ยน้องละสิเฮ็ดจังได นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่หน้าเฮือน บ่เห็นหน้าอายมองใด ตั้ง หูพาหัวสิได้ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้นมัดหมี่ เอ้ยแต่งสาวงามหลายละน้องแพงผู้สาวแก้มแดงสิงามดีงามยามใดเจ้าก็สวยและดูดีแกงใส่สั้นมันมีแห่งถือใจบ่ต้องแลในยุคในสมัยนี้การนุ่งสีมันมีอ่อนซ้อนใจอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาไว้บ่ต้องแค่ผู้ใด นุ่งสิ้นใส่เสื้อกะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าไผด่าสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นอีหลีเบิ่งแล้วดูดีเรียกรู้ดูแพง นุ่งสิ้นละลำแล้วมีโก้ นุ่งสิ้น เฮ็ดจังหวะลำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นน้องสาวนุ่งสิ้นผู้บ่าวใส่วิกมักเบิ่ง มื้อนี้สายเดียวมาแล้วเอ้ยเฮาละสิเฮ็ดจังได นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่หน้าฮ้าน บ่เห็นหน้าอายมองใด ยังหูพาหัวสิได้ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้นมัดหมี่ ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้น มันก็ มันฟิน จังเลย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้สาวสิ้นมัดหมี่ทั้งสิบคนด้วยนะคะ น้องๆอยู่บนเวทีก่อนนะคะลูก เป็นไงคะ สวยน่ารักทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอรับรางวัลก่อนอาจจะขยับแถวรวมเข้ามาเลยลูก แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านดรนิรันดร์เนตรภักดีนะคะ ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนโยธินนุกูลนะคะ แล้วก็เรียนเชิญท่านผอดาวันภูเหินค่ะ เอ่อเป็นผู้มอบรางวัลให้กับเด็กๆ การแสดงชุดผู้สิ้นมัดหมี่ค่ะ เรียนเชิญท่านผอด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะสองท่านเรียนเชิญค่ะ ผู้สาวที่เมื่อกี้เหมือนจะหนาวนะคะตอนนี้ผู้สาวน้อย อากาศเย็นนะคะลูกเดี๋ยวลงมาแล้วก็ เมื่อกี้ตอนที่รำไม่มีใครหนาวเลยใช่ไหมคะ พอเพลงจบปุ๊บ เริ่มมีสั่นกันบ้างแล้วนะคะอากาศค่อนข้างเย็นนะคะแล้วก็มีลมด้วยนะคะก็ น่ารักทุกคนนะคะสวยน่ารักทุกคน เป็นการแสดงที่โรงเรียนอุทุมกูนะคะก็ได้ส่งมาร่วมกิจกรรมทุกๆกิจกรรมของเทศบาลนะคะก็จะมีการแสดงของน้องๆโรงเรียนอุทุมกูทุกๆครั้งค่ะถือว่าเป็นการให้เกียรติเทศบาลเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ส่งชุดการแสดงเป็นสม่ำอย่างสม่ำเสมอทุกๆกิจกรรมของเราค่ะ ขออนุญาตบันทึกภาพนะคะน้องๆมองภาพมองกล้องนะคะถือซองอ่าถือถือของสวยๆค่ะอ่า
อ่ะ ยิ้มค่ะ หน่งสอง
ได้เลยึค่ะ
สาม อีกรูปจ้ะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านผอ.นิรันดร์นะคะแล้วก็ทางท่านผอ.ลาวัลย์นะคะขอเรียนเชิญนั่งพักผ่อนได้สักครู่ค่ะเพื่อที่จะรอรับชมการแสดงชุดถัดไปนะคะ ชุดการแสดงชุดถัดไปนะคะจะเป็นการแสดงของ น้องม.ปลายนะคะชื่อชุดก็รู้เลยนะคะว่าเป็นม.ปลายนะคะม.ปลายสร้างรอยยิ้มนะคะ ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะผู้ฝึกสอนนะคะก็คือนายพีรพันธ์ศรีเทพนะคะแล้วก็นางสาวมนัชยาเนตรภักดีค่ะเป็นผู้ฝึกซ้อมการแสดงนะคะโดยมีการแสดงทั้งสิ้น สี่น้องสี่คนนะคะ อ่าขอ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 เชิญชมการแสดงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ การแสดงแปดคนใช่ไหมคะลูก ท่านแรกนะคะนางสาวอิสรีมิ่งขวัญค่ะนางสาวพลุไทยประสิทธิ์พันธ์นะคะนางสาวเบญจวรรณคงศรีนางสาวดารุณเกิดศรีนางสาวเมธิสา
กำลังกำลังถ่ายทอดสดครับ
ยา นางสาวปริยาจันทสอนนางสาวพัทยาพรธรรม แสงสกุลและนางสาวสุยะสอนภูเกิดเริงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับม.ปลายสร้างรอยยิ้มค่ะ